เชฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยมาเนี่ย
ได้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 
พี่เชเชพ่อลากมาไหม
ลากอะไร
ลากเนี่ย เชลากคนนี้พ่อลากให้กดให้มันอยู่ในนี้
เชฟจับได้ไหมนั่น
ได้
ไปอีกตัวหนึ่งแล้วเชฟนั่นนั่นสองตัว
ได้แล้ว
เออโยนลงไปคืนมันตัวน้อยลูกปลาอะไรให้ดูก่อนปลานิลหรือเปล่า
น่าจะใช่
เดี๋ยวก็ไปอีก อุ้ย
อุ้ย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 
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
อุ้ย
ปลาอะไรอะเปียกปลาเหมือนเดิม
อุ้ย
จับหัวมัน
ตื่นจะตื่นเต้นเหรอ
จับหัวยายจับหัว
เฮ้ยข้างหลัง อีกตัวหนึ่ง
จับไปจับหัวดีๆ
อุ้ย
กดเปิดฝา
จับหัวมันนะลูกเวลาจับปลาน่ะ
เดี๋ยวก็เปิดฝาแล้วก็
จับหัวมันกด
เอองั้นแหละถูกแล้ว มันไม่เงี้ยงไง
เออ
ไม่เงี้ยงไม่ปวด
เปิดฝามือนึง อุ้ยนั่นนั่นอีกตัวหนึ่งโอ้โอ้ ใส่เลย
เอาไอ้ตัว
ปิดปิดฝา โอ้ยได้อีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้จับหัวมันลูกตัวใหญ่
หัวยังจับแน่นๆ ไประวังหม้อคว่ำนั่น
ความนี่โหดเลยนะเชฟ โอ้ไหนเชฟโชว์หน่อย โอ้ปิดฝา โอ
ปิดปิ้ดปิด
สนุกไหมล่ะ
เต็มเต็มหน้าเลย
สนุกไหม ฮะ สนุกไหม
จับปลาในน้ำ
สูบสระวันนี้สูบสระวันนี้พ่อสูบสระ
สูบไม่หมดนะ
สูบไม่หมดน้ำมันซึมออกมาคืน
เดี๋ยวตัวเอาตัวเล็กก่อน